สวัสดีค่ะ พบกับสวนคุณยายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูชมพู่นะคะ ที่แม่ปลูกใหม่นะ เห็นเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ใหม่ อันนี้เปิดมาหน้าถนนไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเขาปลูกต้นชมพู่ไว้ข้างถนนนั่นเองนะคะ
ไม่ได้คิดจะปลูกแล้วใส่ถุงไว้
เขาบอกว่าไม่ได้คิดจะปลูกนะคะ เอาใส่ถุงไว้เฉยๆนี่นะคะเดี๋ยวเราไปดู
เพื่อที่จะขยายพันธุ์ตอนให้มัน
เขาจะขยายพันธุ์ตอนนะคะ ดูค่ะ อุ้ยอุ้ยนี่ค่ะ พันธุ์อะไรนะแม่
ฮาดาลี
ฮาดาลีอินโดนีเซียนะคะ นี่ค่ะ ช่อหนึ่งก็จะมีเจ็ด เจ็ดลูกนะคะ หกลูกเจ็ดลูกค่ะ
นี่เด็ดออกอ่ะเนี่ย
อันนี้แม่เขาบอกเขาเด็ดออกด้วยนะคะ
มันโดกเกิน
เพราะดกเกินแล้วเดี๋ยวกิ่งหักเนี่ยค่ะ
เนี่ยหักไปแล้วนะกิ่งเนี่ยหักไปแล้วแหละ
ดูกิ่งโหนมเลย นี่กิ่งหักไปแล้วด้วยนะคะ
หักไปแล้ว
นี่ค่ะ โห
อืมเด็ด
ดกจริงๆนะคะทุกคน
อืม
ต้องแบบระวังอะกลัวกิ่งหักนะคะ อันนี้ก็น่าจะรอยเด็ดออกนะคะ
เออเด็ดออก
อันนี้ตอนกิ่งไว้แล้วใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้แม่ตอนกิ่งไว้แล้วนะคะ กะจะขยายพันธุ์นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าต้นเขาสูงประมาณไหน เจ็ดเดือนใช่ไหมแม่
อืม
เจ็ดเดือนเองนะคะ เจ็ดเดือนกว่านะคะ ออกลูกแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลงดินเนี่ยค่ะ ยังอยู่ในถุงอยู่นะคะ ยังอยู่ในถุงอยู่เลยนะคะ ดูนะคะ ดูสูงประมาณเนี้ยค่ะ เท่าตัวประมาณตัวแม่ค่ะ ยอดของเขานะคะ
ร้อยห้าสิบห้า
ประมาณร้อยร้อยเท่าไหร่นะแม่
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้านะคะ นี่ค่ะ สวนคุณยายนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกิ่งพันธุ์นะคะ เพราะว่าซื้อซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็กิ่งค่อนข้างราคาสูงนะคะ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยกว่าบาทเกือบพันค่ะทุกคน
รวมส่งเจ็ดร้อยห้าสิบ
รวมส่งเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ
กิ่งซีกเดียวนี่กิ่งแค่นี้
เนี่ย เอามาแค่กิ่งเล็กด้วยนะคะ บอกว่ากิ่งนิดเดียวเอง แต่มันโตไวเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะเจ็ดเดือนก็คือแบบใหญ่มากแล้วค่ะทุกคน
ได้ไหว
โตไวนะคะ นี่เลยค่ะ สดๆเลยนะคะ ถ้ามันแก่แล้วแล้วทานได้นะคะ ลูกเขาจะเป็นสีแดง สีแดงแป๊ดเลยใช่ไหมแม่
แดงก็ไม่ถึงกับแปดมากแต่ก็จะแดง
แต่แต่แดงหมดเลยใช่ไหมแม่แดงทั้งลูก
ก็ ไม่แน่ใจเพราะว่านี่มันชุดแรกไง
อันนี้ครั้งแรกนะคะ ชุดแรกที่ออกนะคะ
เรา
ถ้าซื้อมาแล้วเอาลงไว้แบบนี้ค่ะ
เราดู
ทุกคน
ของ ส่วนต้นแม่เขาก็
เนี่ยค่ะ
แดงนะ
นะคะ
แดงเลย
นี่แม่ซื้อพันธุ์จากไหนมา
ส่วนของไอเนี้ย ของลาดลี
คนราชบุรีนะคะ เป็นคนคนปลูกนะคะ
อืม ส่วน
อันนี้ค่ะ
ส่วน
เขาจะชอบสรรหาของมาปลูกนะคะ แล้วก็คือได้ได้กินของเขาอะค่ะ แล้วก็จะภูมิใจนิดนึงนะ
ส่วนใหญ่ส่วนลาดลี
ส่วนใหญ่นะคะ นี่เขาแกะให้เราดูแล้วนะคะ
ส่วน เลิศเลิศ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลไม้ใหม่นะคะ ที่ออกใหม่ ถ้าตอนนี้มีอะไรออกนะคะ ก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ไปก่อนนะคะ แม่บ๊ายบายหน่อย
อืม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ